ขอทางหน่อยไปขี้หน่อย เออ ไปไป ไป ไป ไปขี้ก่อน ไปขี้ก่อน ขอทางไปขี้หน่อย <laughs> อ้าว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  เออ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  เออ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  วีวอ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 ปวดขี้ปวดขี้ วีวอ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 ปวดขี้ปวดขี้ วีวอวีวอปวดขี้ปวดขี้ วีวอวีวอปวดขี้ปวดขี้ สนุกจังเลย ฝนมามืดตึ๊บเลย วีวอวีวอปวดขี้ปวดขี้ ลงคลิปเหนื่อยครับแม่งก็เยอะจัด วีวอปวดขี้ปวดขี้ วีวอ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  วีวอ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  วีวอวีวอวีวออู้อู้เจ็บเจ็บ วีวอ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  วีวอวีวอวีวอ วีวอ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  ลงไป จะเดินไปไหนลงไปสิ ลงไปสิ ทำไมไม่ลง โอ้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  โอ้โอ้ ลงไป ลง ไปไหนอ่ะ ลง แม่ ให้ลงไม่ลงไอ้นี่ นกเต็มเลยครับ มืดฝน